จะดำจะอะไรนี่ไม่สนแล้วใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวมันก็
แช่น้ำเกลืออยู่แต่ว่า ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายและสวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ ครูตั๊กก็มีเมนูนำเสนออีกเช่นกันนะคะเมนูซุปมะเขือค่ะซุปมะเขือก็คือเป็นของอีสานบ้านเฮานะจ๊ะก็คือครูตั๊กได้บักเขือมาจากไอ้ นครปฐม ไอ้ตอนไปไอ้นั่งร้านกาแฟจ้าก็เลยได้เห็นเขาขายบักเขืออ่อนๆก็เลยคิดอยากกินซุปมะเขือ มะเขือเปราะนะคะอ่อนๆจ้ะแล้วก็มะเขือยาวอีกหน่วยหนึ่งนะคะที่เหลือจากการผัดมะเขือ แล้วก็ซีเอาไปต้มก่อนจ้ะเครื่องปรุงมันไม่อย่างมากก็มีปลาร้ากับน้ำปลาแล้วก็ยาน้ำตาลไปนิดนึงแล้วก็ผักโรยหน้าก็จะมีผักไอ้ชีฝรั่งแล้วก็สะระแหน่โรยหน้านะคะ แล้วก็ปลาทูโขกกับปลาทูนะคะก่อนอื่นคุณตั๊กขอ ไอ้ใส่ น้ำปลาร้าในหม้อก่อน ต้มมะเขือ หนึ่ง 2 ช้อน ทำให้มันนัว แล้วเอามะเขือใส่นะจ้า ต้มมะเขือกับน้ำปลาร้าจ้ะจะได้ให้หอมๆให้มันเข่าเนื้อ
ให้ปลาร้าเข้าเนื้อมะเขือ
อันนี้สูตรโบราณนี่นะสูตรตั้งแต่ อยู่กับเฒ่าแม่ นี่มันใหญ่ขอหั่นครึ่งหนึ่ง มะเขืออ่อนอ่อน เครื่องปรุงไม่มีอะไรมากนะคะเพื่อนๆมีปลาร้าเป็นตัวหลักแล้วก็มี ผักนี่ค่ะ หอมกระเทียมหอมแดงนะคะกระเทียมแล้วก็เอาไปคั่วนะคะ มะเขืออ่อนๆมันสิหวาน มะเขือมันสิหวาน
มี FC คอมเมนต์บอกว่าให้ทำอาหารอีสาน
ใช่ FC
ให้เบิง
ให้เบิ่งแน่ว่าซั่นเหลือติดแกงเส้นไว้เด้อนี่เฮ็ดแกงเส้นไอ้ทั้งยวนก่อนแล้วก็ไปแกงเส้นใส่ไก่ค่ะเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อ รอติดตามจ้า ปลาทูของป้าบัวได้มา
อยู่ในตู้เย็นนานแล้ว
ก็เลย นานแล้วเอามาทอดค่ะ
ทอด
เอาใส่ช่องฟรีซไว้
เพราะนั้น เป็นปลาทูสดเนาะไม่ใช่ปลาทูแบบเข่ง
อันนี้ปลาทูสดนะคะ
ปลาทูโอมานหรือเปล่าไม่รู้
ทอด ปลาทูสดอะไรทอดกรอบๆนะคะแล้วก็โขลกใส่กับซุปมะเขือในที่แซ่บหลายจ้ะ นะคะ ต้มมะเขือเลย
จะดำจะอะไรนี่ไม่สนแล้วใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวมันก็
แช่น้ำเกลืออยู่แต่ว่ามันเราก็ต้องต้มอย่างนี้แหละแล้วก็เอาไปโขลก
อืม เพราะว่า
มันก็จะ
เดี๋ยวมันก็โขกไม่ต้องไป กลัวเรื่องดำอะไรเท่าไหร่
ไม่ได้ดำหรอกมันก็เป็นลักษณะนี้แหละ อีสานเขาก็มันก็เป็นแบบนี้แหละ
อืม
อันนี้ก็จะไปคั่วพริก เผ็ด ตามใจชอบนะคะเผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วก็จะโรยไอ้เนี่ยค่ะ พริกป่นนิดนึงให้มันหอม
อืม
อันนี้ก็คือพริกแดงจินดากับหอมแต่กับกระเทียมจ้ะ ถ้ามันบ่นัวก็ใส่สามารถใส่น้ำปลาร้าได้เพิ่มอีกหรือน้ำปลา
ชิมลองเบิ่งเขา
ซิมลองเบิ่งก่อนจ้ะ อันนี้ก็คืออีสานบ้านเฮาแท้ๆเลยจ้ะ
ทำมาแต่น้อย
เฮ็ดมาแต่น้อยๆพุ่นนะเฮ็ดให้
เฮ็ดมาแต่น้อย
พี่สะใภ้เฮ็ดให้พี่ชายไปเฮ็ดงานเฮ็ดให้หลานเฮ็ดให้พ่อแม่กินก็แบบนี้แหละ
อืม ข้าวเหนียวจ้ำ
ข้าวเหนียวคุย
คุย
นะต้มจากให้มันสุกก่อน มันจะหอมหอม
สามีก็จะเรียนภาษาอีสานกับเมียนี่แหละ
<laughs> ก่อนอื่นครูตั๊กก็จะแกะปลาทูไว้ก่อนนะคะปลาทูก็กรอบ มันจะหอมอร่อยนะคะ ปลาทูสด แล้วมันก็สินัวจ้าเวลาเฮ็ด ปลาทูอาจจะปลาทูอาจบ่เป็นทอดก็ได้นะจ้าเอาปลาทูต้มก็ได้ปลาทูย่างก็ได้แล้วแต่จ้า มักแบบใดก็เอาแบบนั้นเลยจ้ะแต่ครูตั๊กมักแบบทอดก็เอาแบบทอดมันสิหอมจ้ะ ซุปมะเขือกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆมันสิแซ่บหลาย กรอบๆปลาทูกรอบๆนะ เดี๋ยวเอาไว้ให้อาจารย์ กินหัวมัน ใส่แค่นี้ค่ะ จะอร่อย บอกไม่ถูกเดี๋ยวครูตั๊กก็เริ่มสุกได้แล้วที่แล้วนะคะ ให้มันเละๆนิดนึงค่ะ หอมหอม เดี๋ยวรอมะเขือให้มันสุกก่อน สะระแหน่เด็ดเอาแต่ใบนะคะ สะระแหน่หลายวันแล้วนะเนี่ยที่ซื้อมา ก็ยังสดอยู่ เอาไว้โรยหน้านะคะผักชีฝรั่งด้วย ซื้อมาตั้งแต่เราทำลาบหมูแล้วเนี่ย นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ผักชีฝรั่งใส่เยอะๆมันสีหอม เดี๋ยวเราสุกเรียง ค่ะมะเขือคุณตั๊กสุกเรียบร้อยเลยนะคะคุณตั๊กก็จะตักขึ้นเลยค่ะ น้ำที่ต้มก็จะเอามาใส่ในซุปมะเขือนิดหน่อยนะคะ น่ะสุกเรียบร้อยเลยนะคะเนี่ยมะเขือมันอ่อนๆมะเขือมันอ่อนหลายจ้าเนี่ยมันที่หวานหวานนะเนี่ยน้ำมันสีนัวเลยเนี่ย ซุปมะเขือใส่ปลาทู นี่โอเคเนี่ยน้ำเนี่ยมันก็สามารถเอามา รวมโขกกันได้นะคะ ก่อนอื่นนะคะคุณตั๊กก็จะนี่ค่ะ
อืม
ใส่คั่วให้หอมก่อนเดี๋ยวหั่นแป๊บหนึ่งก่อนเพราะว่ามัน
คั่วให้หอมเนาะ
จะสุกง่าย
อืมให้มันสุกง่าย
คั่วให้มันหอมนะคะ เผ็ดมากก็ใส่มากนะคะเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยคุณตั๊กก็จะใส่พริกป่นด้วยค่ะมันจะหอมนะคะพริกแดงจินดาด้วย
กลิ่นหอมขึ้นละ หอมหอม
คั่วให้สุกนะคะ ตอนนี้มันเริ่มหอมมันก็สุกไปครึ่งทางแล้วค่ะ
ถ้าอยู่บ้านนอกก็เสียบไม้ย่าง
เอาจีเอาว่ามันย่างเขาเอิ้นว่าจี
จี
จีเอา จีกับไอ้นั่นน่ะ
จีเตาฟืนเตาถ่าน
เตาถ่านน่ะ หอมกระเทียมครูตั๊กก็ สุกแล้วนะคะครูตั๊กก็จะปิดแก๊สแล้วค่ะ กระทะมันยังร้อนอยู่ คั่วไปได้อีก โคกครูตั๊กไม่ล้างนะเพราะว่าเราโขลกกระเทียมเจียวเมื่อกี้เนี่ยมันกระเทียมมันยังมีอยู่
โขลกกระเทียมเอาไว้
โขลกกระเทียมเอาไว้
ควันขึ้นหอมฟุ้งเลย
แบบบ้านนอกเข้าอีหลีด้วยนะ ซุปมะเขือ ครูตั๊กจะไม่เอาละเอียดมากนะคะมันจะเผ็ด พอแล้ว แล้วก็ใส่ ปลาทูทอดค่ะ จะได้
หอมมันแน่นอนครับนี่ปลาทูแบบ เป็นปลาทูนำเข้าหรือเปล่าที่ป้าบัวให้มา
หอมเลยนะคะ
แต่ไม่ใช่ปลาทูเข่งฮะ เป็นปลาทูสดแล้วมาทอด
พอแล้วค่ะ ก็จะใส่มะเขือเลย มะเขือที่ต้มนะคะ มะเขือมันอ่อนมาเลยสุกเร็ว
ทำร้อนๆเนี่ยมันหอม
ถ้าเพื่อนๆไม่ใส่ปลาทูก็ได้นะคะ ใส่แต่มะเขืออย่างเดียวก็ได้
เป็นมังสวิรัติใช่ไหม
ไม่มีปลาทู เป็นมังสวิรัติก็ได้
มังสวิรัติใส่ปลาร้า
ไม่ใส่ก็ใส่น้ำอะไรน่ะซีอิ๊วขาวนะ
ซีอิ๊วขาว
มันกับ ก็จะไม่เอาละเอียดมาก ขนาดนี้พอแล้วค่ะ แต่ล่าง
อันนี้แล้วแต่ชอบใช่ไหม
แล้วแต่ชอบเพื่อนๆจะเอาแบบละเอียด
ใครชอบละเอียด
มากก็เอาละเอียดมากแต่คุณตั๊กเอาให้ได้เคี้ยวหน่อย
ชอบ ให้เป็นชิ้น ให้เห็นชิ้น
มะเขือมันอ่อน
หอม
หอม ใส่น้ำ นิดนึง
น้ำที่ต้มน้ำปลาร้าที่ต้มผัก
น้ำที่ต้นน้ำปลาร้านะ
น้ำปลาร้าต้มมะเขือ นัว
อาจจะชิมดูก่อนค่ะ เราคุณตั๊กขอใส่น้ำตาลนิดนึง ตัดรส
ใครมักสู้รสก็
ใครมักชูรสก็ใส่ชูรสค่ะแต่คุณตั๊กใส่น้ำตาล ใครมักชูรสก็ใส่ชูรส ใครมัก <coughs> ผงนัวก็ใส่ผงนัวไปรสดีไปแล้วแต่ชอบ เดี๋ยวขอใส่น้ำปลาก่อนนะใส่น้ำปลานิดนึงค่ะ น้ำปลายี่ห้อนี้มันไม่เค็มหรอกมันก็จะออกหวานๆหน่อย
ใครชอบน้ำปลายี่ห้อไหนก็ใส่
ก็แล้วแต่
แต่น้ำปลาของเรานี่มันเป็นน้ำปลาดีออกหวานหน่อย
เดี๋ยวคุณตั๊กก็จะ ชิมรสชาติหน่อย ว่าเป็นยังไงบ้าง เผ็ดแล้ว ไม่ต้องใส่พริกป่น
<laughs> ไม่ต้องเผ็ดมากหรอก กินตอนเย็น
ใส่นี่ค่ะ ผักชีฝรั่ง ใส่ต้นหอมหน่อย ถ้าใครอยากจะเอาปลาร้าใส่อีกก็ได้นะคะ ชอบนัวมากนวลแล้วแต่ชอบนะคะ
ใครมีปลาร้าเป็นตัวนี่หย่อนเลยไหม
บ่เขาต้มสุก น้ำปลาร้า
เปล่าหมายถึงอ่ะ ต่างจังหวัดชอบฉีกก็
แล้วแต่ชอบนะคะ เอาข้าวเหนียวมา จ้ำนะที่แซ่บ ใครชอบข้นมากข้นน้อยก็แล้วแต่นะคะใส่น้ำปลาร้าได้อีกนะคะ ซุปมะเขือ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า หอมหอมหอมอะไรป่ะหอมปลาทู
อืม ปลาทูนี่น่าจะมันนะ
ค่ะใครต้องการเปรี้ยวนะคะก็สามารถเพิ่มมะนาวได้นะคะแต่คุณตั๊กไม่ชอบเปรี้ยวคุณตั๊กชอบแบบง่ายๆแบบนี้ค่ะ
อืม
อีสานอีหลีเขาที่บ่ใส่บักนาว ถ้าผู้ใดมักเปรี้ยวก็สามารถใส่ได้นะคะบอกนะ
อืมเดี๋ยว FC จะถามว่าลืม
ลืมมะนาวหรือเปล่าแต่คุณตั๊กมักแบบรสชาติแบบดั้งเดิม
<laughs> หาว่าลืม เพราะว่ากรุงเทพเขาคนกรุงเทพจะเปรี้ยว
จะเปรี้ยวแต่บีบมะนาวใส่ก็จะอย่างนี้แต่ว่าตอนนี้คุณตั๊ก เอารสดั้งเดิมจากคุณพ่อคุณแม่ จากเท่าพ่อเท่าแม่ที่สอนมานะจ๊ะ
เพราะว่าทำสูตรอีสานไง
จ้ะเมนูอีสาน
เพื่อนๆบอกเอาสูตรอีสานก็
เอาสูตรอีสานกับแบบนี้ละจ้ะถ้าแบบสูตรคนไทยก็อาจจะใส่บักนาว ให้มันคิดรสชาติมันเข้มข้นมากขึ้นจ้าโอเคค่ะ คนชิม
อ่ะตอนนี้เราได้แขก
เอาเป็นยังไง กิตติมศักดิ์มาชิม
กิตติมศักดิ์นักชิมกิตติมศักดิ์มาช่วยชิม
ทุกคนชิมเนี่ยอาจารย์
คุณเป็นคนจังหวัดอะไร
ครับผม
คนจังหวัดอะไร
โดยกำเนิดเป็นคนศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษเอ้าอีสานนะเห็นไหม
ครับผมอีสานครับโดยกำเนิดคนศรีสะเกษครับ
คือ คือ ให้ลองเบิ่งว่า ฝีมือคนอุดร
อร่อยครับอร่อย
กับศรีสะเกษศรีสะเกษมีไหมแบบนี้
มีครับมีครับ
ไม่
ศรีสะเกษ
คนอีสานเหมือนกันครับคนอีสาน
พูดเขาเอิ้นว่า
ซุปมะเขือ
ซุปมะเขือครับ
คือกัน
ด้วยกัน
ครับครับคือกันครับ
แล้วรสชาติเหมือนกันไหม
อร่อยครับอร่อย
คล้ายๆกันอร่อยไหมแซ่บปะ
อร่อยครับแซ่บแซ่บครับ
ผม ถ้าผมกินของกรุงเทพอะผมจะบีบมะนาวอะของคุณบีบไหม
ไม่บีบนะคน
ไม่บีบครับไม่บีบครับจะเสีย
อืม
อันนี้
รสชาติเลยครับถ้าบีบมะนาว
มันจะเสียรสชาติมะเขือมันอ่อน
มันจะตัด
อ๋อต้องแบบนี้เอาลืมเอาไมค์ไปวางใกล้ๆอืม
มันต้องแบบนี้รสดั้งเดิมนะคนนะ
อ๋อต้องอย่างนี้
ครับผมต้องอย่างนี้
ถ้ามีข้าวเหนียวนี่
อร่อยครับอร่อยครับ
เรามักจะกินกับข้าวเหนียวนะ
ครับผม
แซ่บ
อร่อยทุกอย่างนะครับอร่อยทุกอย่าง อร่อยครับ
ชามนั้นก็คือแกงเส้นอยู่อีกคลิปหนึ่งนะฮะ
FC เขาจะบอกว่าเอ๊ะคุณตั๊กบอกว่าทำอาหารเป็นไงอร่อยไหมต้องถามคนที่มาชิมอร่อยไหม
อร่อยครับอร่อยอร่อย
อร่อยไหม ค่ะสำหรับซุปมะเขือ ภาคอีสานบ้านเฮาจ้าแล้วก็คุณตั๊กค่ะเฮ็ดให้เบิ่งและเด้อจ้าที่ขอมาเฮ็ดง่ายๆแซ่บอีหลี
นู่นนู่นดูคนข้างหลังคนข้างหลังบอกสนใจฉันหน่อย <laughs> พี่โดกินแกงเส้นอิ่มแล้วไปนอนอยู่นู่น โดสวัสดี FC ยัง
สวัสดีครับ
ขนาดนี้ก็
ค่ะสำหรับซุปมะเขือกับแซ่บอีหลีเรียบร้อยแล้วจ้า ฝาก FC ด้วยนะคะ
ยืนยันด้วยพี่
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เมนูครูตั๊กด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ที่มาช่วย
สวัสดีครับที่อาจารย์ปิยะครับ
พี่โดพี่โดบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฝากกด
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อย
ละเมอ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยด้วยนะครับเจอกันต่อไปครับ
สวัสดี
สวัสดีครับบ๊ายบาย
เจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณครับ